ก็สวัสดีพี่น้องชาวบลูเวิร์มนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูบ่อไส้เดือน อ่าวงปูนบ่อบ่อเล็กนะครับ ที่เพิ่งเริ่มสตาร์ทใหม่ก็ก็เจอปัญหาหลายอย่างเลย นะครับ ก็มีทั้งมดขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัวไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทดลองไปพร้อมๆกันนะครับผมเพราะว่าปัญหาที่เจอมันก็แปลกใหม่แล้วก็มาพร้อมกัน แล้วก็พยายามจะจะใช้ อ่า พยายามจะใช้อะไรที่มัน บ้านๆที่เราที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย แก้ปัญหา ตอนตอนนี้เลยนะครับ แก้ปัญหาเดี๋ยวนั้นเลยนะครับมันมันของมันอยู่หลังบ้านเราเนาะนี่ผมเอาถูๆกันเนี่ยมันก็เป็นเป็นน้ำมันนะถ้าสังเกตดีๆมันจะเป็นผงออกมานะครับเนี่ยเป็นผงออกมาใช่ใช่ อ่าเนาะวิดีโอผมก็พยายามจะลงให้มันชัดที่สุดนะครับ เนี่ยครับ เป็นละอองมันพ่นออกมาเนี่ยครับ คือโดนตัวไส้เดือนเนี่ยมีปัญหาแน่นอนผมเห็นโดนตัวไส้เดือนเรามีปัญหาแน่นอนเขาก็จะดิ้น ไม่รู้ว่าตายแล้วจะหลบลงไปอะไรยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีปัญหาแล้วแต่มันมีมดนะครับมดง่ามเราพยายามจะไล่มดง่ามออกนะครับ กับตัวไรนะครับโดยใช้มะกรูดเนี่ยแหละครับแต่ผมจะทิ้งไว้อย่างนี้เลย ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา สรุปผลให้ฟังนะครับหรือว่าจะมาเล่าให้ฟังว่า ว่าเออว่าที่ทำไปเนี่ยมันมันมันเกิดผลอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมพยายามจะจะทำคลิปนะครับให้มันยาวขึ้นนะครับเพื่อที่จะลง YouTube แล้วก็ชัดขึ้นนะครับ วิดีโอต่อจากนี้ไปก็จะเป็น สี่ เค ทั้งหมดนะครับก็ทันทีมีอ่า มีมือถือหรือว่ามีมีอุปกรณ์ที่พร้อมจะรับชม สี่ เค ได้นี่ก็ ก็ยินดีนะครับผมที่จะก็ก็ก็ดีนะครับจะได้รับชมได้นี่มดง่ามนะครับ มดง่ามนี่ผมก็จะบีบใส่มาเลยนะครับ มาอยู่ใน บีบแตกเป็นน้ำนะครับ <laughs> ก็พยายามจะไม่ให้มันขึ้นนะครับก็ทาวงไปเลยทารอบๆไปนะครับ ผมให้ทำคลิปมันยาวขึ้น แก้ปัญหาคือถ้ามันเหม็นมันอาจจะไม่เข้ามานะครับ ไม่เข้ามาโดนไม่เข้ามากินไส้เดือนเรา นะครับทา ขอบๆไปเลยดีกว่าอันนี้ก็ทิ้งไว้ข้างนอก อย่าให้มีอะไรมามามาพาดเข้าบ่อได้นะครับบ่อเล็กๆเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามาทำลายไส้เดือนเรา แล้วอยากเห็นไส้เดือนมันเป็นยังไงไส้เดือนที่อยู่ข้างในเป็นยังไงนะผมทำมาประมาณอันนี้ประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวมาให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง ก็เกิดการขยายตัวดีนะครับผม เกิดการขยายตัวดี นะครับจากไส้เดือนแค่ปั้นเดียวนะครับนีโอดีมากเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ไส้เดือนแค่ปั้นเดียวกับบ่อวงปูนนะครับเทเบด bedding ครึ่งหนึ่งนะครับ มีมดรบกวนด้วยมีไรด้วยนะครับ แล้วแก้ปัญหาไปพร้อมกันเลย ให้ดูจุดอื่น ให้ดูจุดอื่น ก็มีตัวเยอะนะครับ ริมริมบ่อเป็นยังไงริมริมบ่อนี่เยอะมากนะครับ ครับผม อ่า โอเค เนาะ ไล่ไส้เดือนไป เอ้ย ไล่ ไม่ใช่ไล่ไส้เดือนครับ ไล่มดไล่อะไรไปพร้อมกัน ผมพยายามจะทำมันธรรมชาติที่สุดไม่ใช้เคมีนะครับ ถ้าท่านมีเคมีท่านก็เอาชอล์กเนี่ยครับ ขีดรอบบ่อเลยครับ กันมดกันอะไรเข้ามานะครับ โอเคเนาะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ